เฮ้ย โดน โดน เฮ้ย โดน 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 โดน
เอาปลาอยู่นะ ปลาอยู่นะ
ไปจับ ไปจับ ไปจับ
โดน โดน
มันซูม มันแกะเร็วๆ ดิ
เดี๋ยว เดี๋ยว
ประมาณ 2 นิ้วนะครับ ตัวประมาณ 2 นิ้ว ถึง
ไป ไป ไปต่อ ไปต่อ
อันนี้จะเป็นซุ้มดักปลานะ อันนี้ซุ้มดักปลาบ้านผม เป็นแบบนี้ เดี๋ยวจะให้ดูชัดๆ
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับพวกผมในช่องบ่อเกลือ Channel วันนี้เราก็มาอยู่ในห้วยนะ มาห้วย มาใส่มอง นี่ อันนี้เขาเรียกว่ามอง เห็นเปล่า นี่ด้วย
เห็น เห็น เห็น
นี่ ส่วนอีกอันนึงก็ขาดไปแล้ว มันเหลือแค่อันเดียวนะตอนนี้ ก็พ้นฤดูช่วงตกปลาอะไรพวกนี้ก็จะเป็นฤดูใส่มอง
หว่านแห
อะไรประมาณนั้นแหละ แล้วก็ใส่ไปเรื่อยนะ ได้ไม่ได้ก็ไม่รู้ ไม่ว่ากัน
เฮ้ย โดน โดน เฮ้ย โดน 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 โดน
เอาปลาอยู่นะ ปลาอยู่นะ
ไปจับ ไปจับ ไปจับ
โดน โดน
มันซูมตรงไหนวะ
เอากล้องลงดิ มันหลุดไปหนึ่งตัวนะเมื่อกี้เนี่ย เมื่อกี้มันโดนสองตัว
ยก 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 นี่ นี่
โอ้ย อยู่มองสิฮะนั่ง
เออ ไม่คุ้นว่ะ โอ้
ไป ไป ไปต่อ ไปต่อ โอ้ย ยอดเลย
โอเค มาป้อว่ะ
เราจะใส่แบบนี้ไปเรื่อยๆ นะครับ ได้มาแล้วหนึ่งตัว แต่ไม่รู้จะได้อีกไหม ใส่ไปเรื่อยๆ ระหว่างนี้ก็ดูบรรยากาศไปก่อน น้ำยังแรงอยู่นะ ยังแรงอยู่ น่าจะได้ยินเสียงชว่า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 อยู่ โอเค ดูไปเรื่อยๆ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ เมื่อกี้ตอนเรามาฝนไม่ตกนะ อันนี้ฝนจะตกละ นี่ มืดมาแต่ไกลเลย อันนี้เนี่ยจะทำลูกมอง มันหลุดมั้ง น่าจะหลุดแหละ อันนี้จะเป็นซุ้มดักปลานะ อันนี้ซุ้มดักปลาบ้านผม เป็นแบบนี้ เดี๋ยวจะให้ดูชัดๆ ใกล้ๆ นี่ อันนี้ก็สานเอานะ อันที่ใส่อ่ะเขาสานเอา นี่ แต่คนนี้มันไม่ค่อยเต็มนะ อันนี้จริงๆนะ ไอ้นี่มันไม่ค่อยเต็ม แต่ว่าจะหาว่าบ้าก็เดี๋ยวจะหาว่าบ้าแหละ เออ คล้ายๆบ้าแหละ อันนี้จะทำเป็นเหมือนร่องน้ำมาเลยนะ แต่เอาหินเอาอะไรมาก่ออย่างนี้ นี่ ก่อประมาณนี้ อันนี้ก็จะสานเพื่อกันน้ำนะ กันน้ำให้มันไหลมาทางนี้ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็ไปดูคนใส่มองต่อ ไง
ไม่ได้
ไม่โดน ไม่ได้ ใส่ไปเรื่อยๆ เราไม่ท้อครับ เขามาใส่ทุกวันนะครับ ใส่มองใส่ทุกวัน ไม่ได้มีแค่พวกเรา วันหนึ่งก็จะมีประมาณ 3-4 คนไปรอบนึง
นี่ก็เปลี่ยนคนใส่กันไปแล้ว มันไม่ได้ มันไม่ค่อยมีตัวมัน ไม่ได้เลย ได้แค่ตัวเดียวตอนครั้งแรกที่ไปใส่ตรงนี้นะตรงที่แบบผิดอ่ะ จากนั้นก็ไม่ได้อีกเลย ก็ เรื่อยๆ 0-0 สักตัวนะครับผม ยกมาก็โล่งลึ่ง ไม่มีอะไรติดมาสักอย่าง อาจจะไม่ได้เลยนะครับวันนี้ ก็ตามนั้นแหละ ช่างมัน เอาใหม่นะฮะ อันนี้ก็รอยดำตามหินก็คือปลามันมากิน ไอ้พวกตะไคร่น้ำพวกไอ้แมลงนิดๆหน่อยๆที่เกาะตามหินโขดหินอะไรพวกนี้นะ ซึ่งถ้าเราใส่มอง ไอ้ตัวที่เราได้อะ ตัวที่โดนมองอะ นั่นแหละปลาชนิดนั่นแหละ ส่วนอีกชนิดหนึ่งมันก็กินพวกแมลงใหญ่ๆพวกตั๊กแตนพวกไส้เดือนอะไรพวกนี้นะ ไอชนิดนั้นก็จะเป็นไอ ที่เรามาตกเอาตกปลา ส่วนแบบนี้เราก็มาใส่มองอะไรประมาณนี้แหละ
นั่นไง
ปลาก็ไม่ได้ อะไรเลยสักอย่างนี่ ขาดทุนวันนี้ไม่คุ้มเลย มาเนี่ยมองก็ขาดไปอันนึง เหลือของผมแต่ผมให้มันใส่เพราะว่าผม ขี้เกียจใส่ เดี๋ยวก็กลับ ถ้าไม่ได้อีกสัก ไปนี่ถึงนู่นถึงนั่นถ้าไม่ได้อีกก็กลับแล้วไม่อยู่แล้ว ทำหน้าทำตาเหมือนโดนนะครับผมตอนนี้ ซูมแป๊บ ไม่โดนเพื่อ
ไม่อยู่แล้วหนีแล้ว
อะไร โอเคต่อเรื่อยๆมาถึงตรงนี้แล้วก็ยังไม่ได้สักตัว โอ้ยตายตายตาย อันนี้ก็จะเป็นนาของเขา โดนเหรอ โดน โดนโดนหรือเปล่า อ๋อ โดนหนึ่ง เอ๊ะตัวเล็กนิดเดียวอ๋อถ่ายอะไรเนี่ย ไหนไหน เห็นป่ะ ตัวเล็กตัวไม่ใหญ่ ประมาณนั้น